แม่ท่านเคยเล่าว่า ตามธรรมดา ท่านจะอยู่ในจตุตถฌาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าไม่มีธุระเรื่องราวอะไร แต่พอเห็นแขกไปใครมาหาที่บ้าน ต้องการให้ช่วย ท่านก็อธิษฐานจิตออกจากจตุตถฌานถอยออกมาปฐมฌาน ออกมาแล้วถามความประสงค์ว่า มาธุระอะไร ท่านว่าฤทธิ์มันจะติดมาด้วย แต่ตอนอยู่ในฌานจะอธิษฐานไม่ได้ ท่านว่าใจมันนิ่งเฉย มีแต่รู้เท่านั้น ท่านว่าอิทธิฤทธิ์และฌานมันอิงกัน ขณะที่เป็นฌานถ้านึกอะไรขึ้นมา จะเป็นฤทธิ์ขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลย ถ้าคนมาขอพระราชทานพร ให้คุณแม่ช่วย ท่านไม่บอกว่าจะช่วยอย่างโน้นอย่างนี้ ท่านช่วยเลย เวลาท่านออกจากฌานไป จะพูดว่าจนไม่ได้เด็ดขาด เช่นไปพูดกับท่านว่า คุณแม่ครับ ผมจนแท้ ถ้าท่านมีกระโถนก็จะขว้างเลย ท่านว่าพอไปคิดว่าจนเท่านั้น คนคนนั้นจะจนกว่าเก่ามาก เพราะฤทธิ์ไปทับอีกที คนไปหาท่าน พูดเรื่องดี พอเราคิดว่าเขาดีเท่านั้น เขาดีเลย ฤทธิ์เป็นพลัง คิดอะไรก็เป็นอย่างนั้น มันติดมาจากฌาน หลวงตาสุวรรณประภัสโร ลูกศิษย์ของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม ได้บันทึกเรื่องราวของคุณแม่ไว้ คุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม